มาแล้วลูกจ้าชื่อโกโกวาที่หนูอยากได้
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อ ได้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโก
หิวจังเลยตอนนี้ก็กลางวันแล้วจะกินอะไรดีเนาะ อ๋อ ใน GrabFood เขามีโค้ดส่วนลดโกโกวาอยู่เดี๋ยวน้องอิงอรจะสั่งซื้ออาหารใน GrabFood โดยใช้โค้ดโกโกวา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 
เปิดแอปขึ้นมาสั่งแกร็บได้เลย มาแล้วลูกค้าโค้ดส่วนลดที่หนูอยากได้ โค้ดส่วนลดที่หนูอยากใส่จำเอาไว้โค้ดโกโกวา
วันนี้อยากกิน เอ็ม เค ซุกี้นะ เดี๋ยวน้องอิงอรจะกดสั่ง เอ็ม เค ซุกี้โดยใช้โค้ดโกโกวาวาวา
ส่งทั้งอาหารหรือของสดก็คุ้มราคารถไปรับถึงที่ง่ายกว่าแกร็บส่งไวไม่ธรรมดา
พิมพ์เลยค่ะ หนูอยากกิน เอ็มเคซุกี้ค่ะ จะเลือกเลยนะคะ
Grab Food ส่งอาหารอร่อยถึงที่ Grab มีของสดรอยี่สิบห้านาทีเรียกรถรับส่งไวแถมยังปลอดภัยดีและยังรับส่งของสะดวกซะไม่มี
ก็ไปเลยเอ๊ะจัดเป็น เซตเลยดีกว่านะ เอาวันนี้นะคะเพื่อนๆ
เอาและยังใช้จ่ายสะดวกผ่าน GrabPay ได้เลย Grab Super App รับรองไม่เชเพียงแอปเดียวก็จบโหลดแอปได้เลยลูกค้ามาแล้วลูกค้าโค้ดส่วนลดที่หนูอยากได้
โอเค น้องเอาเลือกได้แล้วกดใส่ตะกร้า เลยนะคะสามร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะเพื่อนหลังจากนั้นเราไปที่ตะกร้าของเราเลยนะคะ
โค้ดส่วนลดที่หนูอยากใส่จำเอาไว้โค้ดโกโกวา
ทีนี้เรามาใส่ โค้ดส่วนลดโกโกวานะคะ อันนี้นะคะ
ส่งทั้งอาหารหรือของสดก็คุ้มราคารถไปรับถึงที่ง่ายกว่าแกร็บส่งไวไม่ธรรมดา
นี่นะคะมันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะโค้ดส่วนลดโกโกวากดเข้าไปเลยค่ะส่วนลด
โกโกวาโค้ดโกโกวาใส่โกโกวา
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะนี่
โกโกวา
กดเข้าไปเลยค่ะ
โกโกวาโค้ดโกโกวาใส่โกโกวาโกโกวา
เลือกซื้อเดี๋ยวนี้นะคะ โค้ดส่วนลดโกโกวา
โกโกวาโค้ดโกโกวาใส่โกโกวา
จะใช้วิธีการจ่ายเงินนะคะ
โกโกวา
แบบ GrabPay นะคะหรือ Grab Wallet ใช้เงินสดไม่ได้นะคะเพื่อนๆเธอส่วนลด
โกโกวาโค้ดโกโกวา แอปเดียวครบจบที่
เยอะเลยนะคะ
Grab ใส่โค้ดโกโกวาเลยไปแล้วนะบ๊ายบาย
สองร้อย ห้าสิบเอ็ดบาท จาก สามร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ กดสั่งเลยนะคะหนูได้กิน
ส่งทั้งอาหารหรือของสดก็คุ้มราคา
เอ็ม เคแล้วดีใจมากเลยค่ะ สั่งเล
รถไปรับถึงที่ง่ายกว่า
ย
Grab ส่งไวไม่ธรรมดา
นี่ได้ ได้คนขับรถแล้วค่ะ
Grab Food ส่งอาหารอร่อยถึงที่
เดี๋ยวเรามา
Grab มีของสดรอยี่สิบห้านาทีเรียกรถรับส่งไวแถมยังปลอดภัยดีและยังรับส่งของสะดวกซะไม่มี
รอ GrabFood มาส่งนะคะ มาแล้วลูกจ้าชื่อโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อหนีได้
เอาและยังใช้จ่ายสะดวกผ่าน GrabPay ได้เลย Grab Super App รับรองไม่เชเพียงแอปเดียวก็จบโหลดแอปได้เลย
หิวแล้วหิวแล้วเมื่อไหร่จะมาส่งเนี่ยเดี๋ยวถ้าส่งเนี่ยน้องอิงอรจะกินเลย
มาแล้วลูกค้าโค้ดส่วนลดที่หนูอยากได้
เย้
ไรเดอร์มาส่งแล้ว
ที่หนูอยากใส่จำเอาไว้โค้ดโกโกวา
ไรเดอร์มาส่งแล้วค่ะเพื่ อนๆ เย้
ส่งทั้งอาหารหรือของสดก็คุ้มราคา
GrabFood มาส่งแล้ว
ที่ง่ายกว่า Grab ส่งไวไม่ธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆถือนะลูกหนักนะหนักนะ
หนักนะหนักนะ
นี่ได้แล้วค่ะ เอ็ม เค ของหนู อยากใช้โค้ดส่วนลดโกโกวา นี่นะคะ หนักมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่คือของทั้งหมดที่น้องออนได้มานะคะจะใช้โค้ดส่วนลดโกโกวา จากสามร้อยสิบเอ็ดบาท พอน้องออนใช้โค้ดส่วนลดโกโกวา ก็เหลือสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะคะคุ้มมากๆเลยค่ะโอเคค่ะน้องอิงออนจะรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้น้องอิงออนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอิงอร Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องอิงออนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ